ทัศนคติที่อ่อนแอ นำมาซึ่งนิสัยที่อ่อนแอ เด็กน้อยชาวยิวผู้นี้ เกิดที่ประเทศเยอรมนี ครอบครัวของเขาทำอาชีพประกอบธุรกิจผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้า ในวัยเด็ก ถือว่าเป็นผู้ที่เรียนรู้ได้ช้า เนื่องจากมีความบกพร่องทางการอ่านเขียน หรือ dyslexia และเขาก็ชอบใช้เวลาเรียนรู้ด้วยตัวเอง เป็นเด็กชอบนั่งเพ้อฝัน และมีจินตนาการสูงส่ง การเรียนของเขาค่อนข้างแย่ในวิชาภาษาและวรรณคดี แต่เขาทำลายความกังวลของครอบครัวที่ว่า เขาอาจจะเรียนไม่ได้นั้น เขาได้ลบล้างไปด้วยความเก่งกาจที่เขาแสดงผลงานออกมา ผ่านการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน เขาไม่ชอบอยู่ในกรอบแบบแผนดั้งเดิม และกฎซ้ำซาก พอเขาโตมา เขาขอบคุณว่าการพัฒนาทฤษฎีของเขา เป็นผลมาจากความเชื่องช้าในวัยเด็ก ทำให้เขาได้มีเวลาเพ้อฝัน เกี่ยวกับอวกาศ ความสัมพันธ์กับคุณครูผู้สอนในวัยเด็ก มีปัญหาค่อนข้างมาก เพราะเขาไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆ ไม่ปฏิบัติตามแบบแผนคร่ำครึ และต่อต้านการใช้อำนาจบังคับ ในสายตาคุณครู เขาจึงเป็นนักเรียนขบถ ขนาดมีครูคนหนึ่งเคยประกาศว่าคนอย่างเขา ไม่มีวันได้ดิบได้ดี แม้กระทั่งคุณครูที่ชื่นชมในอัจฉริยภาพ ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของเขา ในที่สุดก็ยังขัดแย้งกันรุนแรง ด้วยความหัวแข็งของเขาเอง แต่แล้ววันหนึ่ง อัจฉริยภาพก็ถือกำเนิดขึ้น จากทฤษฎีสัมพันธภาพที่เขาสร้างขึ้นนั่นเอง และเขาคนนั้นก็คือ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และนี่คือ สิบ คำคม ที่อาจจะทำให้คุณ ค้นพบความเป็นอัจฉริยภาพในตัว เมื่อเรายอมรับในข้อจำกัดของตัวเอง แสดงว่าเราล่วงข้อจำกัดนั้นไปแล้ว มีแต่คนบ้าเท่านั้น ที่ทำสิ่งเดิมๆ แต่กลับหวังผลลัพธ์ที่จะแตกต่าง คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดเลย คือคนที่ไม่เคยลองทำอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุข จงพัฒนาการชีวิตด้วยจุดหมาย ไม่ใช่ผู้คนหรือสิ่งอื่นใด จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คนทุกคนควรได้รับการเคารพในความเป็นตัวตนของเขา แต่ไม่มีใครควรได้รับการนับหน้าถือตามากกว่าคนอื่น คุณไม่อาจแก้ปัญหาได้ด้วยความคิดแบบเดิมๆ ที่เคยสร้างปัญหาให้กับคุณตั้งแต่ครั้งแรก จงอย่าพยายามเป็นคนแห่งความสำเร็จ แต่จงพยายามเป็นคนที่มีคุณค่าดีกว่า จงเรียนรู้จากอดีต มีชีวิตเพื่อวันนี้ และมีความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าหยุดตั้งคำถาม ความอยากรู้อยากเห็น ไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผล ท้ายที่สุดนี้ ใจกลางของอุปสรรคนั้น มีโอกาสซ่อนอยู่